สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องพอใจมาดามสวีเดนนะคะ น้องก็มาสวัสดีทักทายค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจในช่องน้องนะคะ ตอนนี้น้องก็เลิกเรียนแล้วค่ะ น้องก็แวะมาดื่ม ชาร้อนก่อนนะคะ ก่อนที่รอเวลาค่ะทุกคน เพราะว่าน้องต้องไปรับน้องพอใจเลิกเรียน บ่ายโมงสิบห้า นะคะ ดังนั้นน้องก็เลยแบบไม่อยากไปนั่งรอที่โรงเรียนนานค่ะทุกคน เพราะว่ามันหนาวนะคะ <laughs> มันหนาวแล้วก็แบบน้องก็ แวะมานั่งที่ร้านกาแฟก่อน แล้วก็จะทำการบ้านนิดนึงนะคะ ช่วงนี้น้องไม่มีเวลาได้ตัดต่อคลิปเลยค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้น้องก็มีสอบนะคะ เมื่อวานน้องก็ไม่ได้ทำคลิป เพราะว่า น้องต้องอ่านหนังสือ แล้วก็ทำการบ้านส่งครู แล้วก็ ทำการบ้านอะไรเสร็จนะคะ น้องก็เร่งถักงานเพื่อที่ว่าจะส่งให้ทันลูกค้านะคะ ให้ทันในช่วงคริสต์มาสค่ะ ทุกคนสบายดีนะคะ น้องก็ขอให้ FC น้องนะคะ ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนนะคะ ถ้าเกิดอยู่ยุโรปนะคะ ตอนนี้ก็อากาศหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพค่ะ น้องเองก็ช่วงนี้ก็แบบ นะจามบ่อยค่ะ เหมือนจะเป็นหวัด แต่ว่าก็ดีหน่อยคือไม่มีไข้นะคะ เราก็พยายามกินวิตามินซี แล้วก็วิตามินดี แล้วก็อาหารเสริมช่วยค่ะ วันนี้อากาศหนาวมากๆเลยนะคะ หนาวจริงๆค่ะ เวลาหนาวนะคะ น้องชอบเอามือแบบว่ากุมแก้วอย่างเงี้ยนะคะ ให้มันอุ่นๆ ตอนนี้นะคะ ตั้งแต่น้องเริ่มมาโรงเรียนค่ะ แล้วก็ตั้งแต่เริ่มที่แบบว่าที่บ้าน แบบพยายามพูดภาษาสวีเดนกันมากขึ้นอะไรเงี้ย มันก็ทำให้น้องมีความสุขนะคะ แล้วแบบเหมือนทำให้เราได้รู้ภาษาสวีเดนเพิ่มมากขึ้น แล้วแบบเหมือนทำให้เรากล้าที่จะคุยกับผู้คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พูดผิดพูดถูกไม่เป็นไร อย่างน้อยๆมันทำให้เรากล้าพูด กล้าแสดงออก กล้าแบบกล้าถาม กล้าฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก่อนนะคะ น้องจะกลัวว่าคนที่เนี่ยเขาจะพูดคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ย คือน้องว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่การกลัวอย่างเดียว มันอาจจะเป็นการที่เราอายว่าแบบเราไม่รู้ว่าเราจะตอบเขายังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เพราะเราพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อย่างตอนนี้น้องก็แบบ เนาะแบบ เวลากินข้าวกันอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็จะมีสมุดเล็กๆ เพื่อที่ว่ามาจดนะคะ ว่าวันนี้เราคุยกันเรื่องอะไร น้องก็จะเขียนเป็นประโยค เพื่อที่ว่าให้เราง่ายต่อการจำค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ การใช้ชีวิตในเมืองนอกของน้องนะคะ ไอ้ที่ยากสุดก็คือเรื่องภาษานี่แหละค่ะ <laughs> ก็คือเรื่องอย่างอื่นน้องก็ไม่ค่อยกดดันตัวเองเท่าไหร่นะคะ อย่างวันนี้คุณครูก็มีใบมาให้กรอกนะคะ ว่าแบบเราต้องการฝึกงานประเภทไหนในโรงแรมนะคะ น้องก็เขียนลงไปนะคะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่ะ อาทิตย์หน้า ตอนแรกน้องบอกว่าน่าจะประมาณ2อาทิตย์ แต่ว่าวันนี้ค่ะ คุณครูบอกว่าไม่แน่อาจจะเป็นอาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไปกันประมาณ 5-6 คนกับเพื่อนในห้องเรียนค่ะ ตอนนี้นะคะป๊าป๊าเขาเริ่มดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ เห็นเมียพยายามพูดภาษาสวีเดนอะไรเงี้ย คือน้องก็เป็นสไตล์ของน้องนะคะ คือแบบว่าบางทีไปสั่งกับข้าวหรือไปสั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปภาษาสวีเดนถ้าตอนแรกนะคะ พูดสวีเดนถ้าตอนแรก พอเขาถามกลับมา ฟังไม่รู้เรื่อง สุดท้ายได้พูดภาษาอังกฤษกับเขานะคะ ก็คือแบบเหมือนพยายาม mix กันทั้งภาษาสวีเดนทั้งภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เราแบบเหมือนว่าคำไหนเราไม่ได้อะมันเหมือนเป็นการบ้านนะคะทุกคน ทำให้เรากลับไปบ้านแล้วก็ไปเขียนว่าคำนั้นที่ฉันพูดไม่ได้มันคือคำอะไร แล้วก็กลับไปถึงบ้านก็ไปจด แล้วก็นั่งท่องนะคะ นั่งจำในสมอง แล้วก็นั่งถักงานไปด้วยนะคะ นั่งทำงานไปด้วย แล้วทีนี้ก็ท่องคำศัพท์ไปด้วย บางทีเอากลับมาดูงานตัวเอง เอา กระโดดข้ามไปอีกหลักนึงต้องได้มาแก้นะคะ คือในตอนนี้เหมือนหัวสมองมันแบบ มันมีอะไรให้ทำแล้วมันสนุกนะคะทุกคน มันท้าทายแล้วมันตื่นเต้นอ่ะ น้องก็อยากเห็นพัฒนาการตัวเองเหมือนกันว่า คือตอนนี้เราเหมือนภาษาสวีเดนอ่ะ เราเหมือนศูนย์ เราเหมือนเริ่มต้นจากศูนย์อะไรเงี้ย ไม่เหมือนละค่ะ คือเราเริ่มต้นจากศูนย์แล้วน้องอยากรู้ว่า อีกกี่เดือน อีกกี่ปี คือภาษาเราจะเริ่มแบบเหมือนเข้าใจชัดเจนอะไรเงี้ย ไม่ต้องเก่งมาก ขอแค่ว่าสื่อสารได้นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย น้องก็อยากเห็นพัฒนาการของตัวเองเหมือนกันนะคะ เหมือนน้องเห็นพัฒนาการของน้องพอใจ น้องก็ยังมีความสุขอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเห็นพัฒนาการตัวเองอ่ะ มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ การทำคลิป YouTube นะคะ มันก็ทำให้เรามีความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะ ได้เห็นพัฒนาการของลูก ได้เห็นพัฒนาการของเราในแต่ละช่วงในแต่ละปีว่าเราทำอะไร เป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะคะ และอีกอย่างนะคะ ที่น้องบอกว่าน้องดีใจแล้วก็ภูมิใจอะไรกับการทำ YouTube น้องได้ประโยชน์อะไรจากการทำ YouTube ใช่ไหมคะทุกคน คือแบบว่าตอนแรกน้องก็ทำเกี่ยวกับการแชร์ชีวิต ก็คือการย่างก้าวเข้ามาเป็นไพ่มือใหม่นะคะ เมียฝรั่งมือใหม่อะไรเงี้ย แชร์เทคนิคแนวทางการหาแฟนฝรั่งอะไรเงี้ยค่ะ มันก็มีผลตอบรับนะคะ ก็คือแบบว่าน้องก็มี FC นะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของน้อง แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ กับตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ และตอนนี้นะคะ ก็พากันมาอยู่ประเทศสวีเดนแล้วนะคะ 3 คนค่ะทุกคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่น้องดีใจมากๆ ที่แบบว่าอย่างน้อยๆเราทำคลิปออกไปแล้วมันเป็นประโยชน์ ต่อคนที่เขามาดูคลิปเราแล้วเขานำไปใช้ แล้วเขาประสบความสำเร็จจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วอีกคนที่4นะคะ ก็กำลังจะยื่นขอวีซ่าค่ะทุกคน ก็คือแบบว่า1คนอะมาอยู่ด้วยวีซ่า UT แล้ว แต่ว่า อีก2คนนะคะ2คนก็คือเขามาวีซ่าเยี่ยม แล้วอีกคนคนที่4ที่อยู่เมืองไทยตอนนี้ก็กำลังแฟนก็กำลังจะยื่นขอวีซ่าเยี่ยมให้นะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันมีความสุขเวลาเราเห็นคนที่แบบว่าเขาอยู่จุดเหมือนเราอะค่ะ ตอนแรกเหมือนเราอยากได้แฟนฝรั่งอะไรเงี้ย เราก็เข้าไปในเว็บเดทหาคู่คุยอะไรเงี้ย พอเขาประสบความสำเร็จขั้นเริ่มต้นคือแบบว่าได้เจอฝรั่งแล้วก็ได้คุยกันได้สานสัมพันธ์กันจนถึงขั้นแบบว่าบอกรักกันแล้วพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆด้วยการนะยื่นขอวีซ่าให้มาเยี่ยมประเทศของเขาอะไรเงี้ยค่ะทุกคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าน้องดีใจอ่ะ คือแบบว่าแบบ คือทุกคนเขาก็บอกว่าพี่ก็ทำอย่างน้องว่านะ หนูก็ทำอย่างพี่น้องว่านะ มันก็ได้ผลจริงๆค่ะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบว่ามันยิ่งทำให้น้องแบบว่ามีความสุขสนุกกับการทำคลิปเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวนี้ คือแบบ เหนื่อยแค่ไหน หรือว่าแบบยุ่งแค่ไหนน้องก็จะพยายามปลีกตัวทำคลิปนะคะ บางทีอาจจะเป็นคลิปนั่งพูด บางทีอาจจะเป็นคลิปกิจกรรมของครอบครัวในแต่ละวันนะคะ ตอนช่วงนี้น้องก็อาจจะยุ่งหน่อย เพราะว่าน้องไม่ได้แบบว่าอยู่แต่บ้านทำงานอย่างเดียวนะคะ คือเราออกมาข้างนอกแล้วพอเราออกมาเรียน มันก็ต้องมีการบ้านมีอะไรทำให้เราต้องฝึกฝนต้องแบบว่าพยายามเรียนรู้มากขึ้นเพื่อที่ว่าจะให้ตัวเองได้สื่อสารพูดคุยภาษาสวีเดนได้อะไรเงี้ยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องก็ไม่มีอะไรมากนะคะ น้องก็อยากจะมาทำคลิปทักทายแล้วก็สวัสดีให้พี่ๆเพื่อนๆพี่ป้าน้าอานะคะ FC ที่ติดตามในช่องแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนอยู่นะคะป๊าป๊ากับน้องพอใจกับน้องนะคะ เราก็สบายดีแล้วก็เมื่อเช้าป๊าป๊าก็ไปส่งน้องพอใจ แม่น้องก็มาโรงเรียนเองค่ะ เพราะว่าวันนี้ฝนไม่ตกนะคะ <laughs> ตอนนี้ผู้คนก็เริ่มมาเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวไงเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ